อยากให้คุณรุสลานอธิบายคร่าวๆครับว่า Page365 คืออะไรครับ
Page365 นะครับก็เหมือนกับเป็นเครื่องมือที่เป็นเหมือนกับผู้ช่วยสำหรับ เจ้าของร้านค้านะครับที่ขายของไม่ว่าจะอยู่ใน Facebook หรืออยู่ใน LINE ก็ตาม
ช่วยนี่คือช่วยในเรื่องของอะไรฮะ
หลักๆก็คือช่วยใน 3 อย่าง
ครับ
นะครับอย่างแรกก็คือช่วยเรื่องของลูกค้าสัมพันธ์นะครับโต้ตอบพูดคุยกับลูกค้าตอบอัตโนมัติให้หรือว่าช่วยบอกเวลาเจ้าของร้านไม่อยู่นะครับสองก็คือเรื่องของการออกบิล
อืม ครับ
นะครับการขายสินค้าการติดตามเรื่องการโอนเงินนะครับส่งของนะครับและสุดท้ายก็คือเรื่องของการวิเคราะห์
อืม
นะครับที่จะบอกว่าสินค้าตัวไหนขายดีหรือว่าลูกค้าคนไหนที่เป็นลูกค้าขาประจำของเรา
Page365 เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับรวบรวมข้อมูล และจัดการข้อมูลของฝั่งผู้ขาย เมื่อมีการสั่งซื้อผ่านทาง Facebook หรือ Line ข้อมูลหรือบทสนทนาก็จะเด้งมาที่หน้าแอปนี้ และผู้ขายก็สามารถตอบกลับจากแอปได้เลยทันที โดยที่ไม่ต้องเข้า Line หรือ Facebook และสำหรับผู้ซื้อก็ยังสามารถสั่งซื้อผ่านทาง Facebook และ Line ได้อย่างปกติเลยครับ
จุดเริ่มต้นของการทำ Page365 เนี่ยเริ่มมาจากอะไรครับ
จริงๆเริ่มมาจากความผิดพลาดทีนี้ผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งขายของใน Facebook อยู่ซึ่งขายดีมากสมัยก่อนมีไลค์ก็เกือบแสนทีนี้ปัญหาคือเขาขายดีแต่ว่าเขา
ครับ
manage ไม่ได้นะเพราะว่าขายเยอะเกินไป
อืม
ก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้มันไม่ได้ละทำไมไม่ออกมาทำเว็บไซต์ Facebook มันไม่ได้ทำมาให้ขายของ
อืม ครับครับครับ
ใช่ไหมเขาก็กำเงินไป 200,000 ไปเปิดเว็บไซต์ e-commerce ปรากฏว่ายอดตกไป 70%
เพราะอันนี้เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าจริงๆคือพฤติกรรมของคนซื้อในเอเชียเนี่ยเราชอบที่จะคุยกับคนขาย
นี่คือไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยก็คือคนไทยคนอินโดคนฟิลิปปินส์เนี่ยเราชอบคุยกับคนขาย
ครับ ครับอืม
เราก็อ้าวตายแล้วแนะนำเพื่อนไปอย่างนั้นถูกไหมครับก็เลยกลายเป็นว่า end up ว่ามาต้องมาเขียนPage365รุ่นแรกให้เพื่อนเราใช้
ครับ สมมติว่ามีแม่ค้าคนหนึ่งที่เขาอยากจะเปิดร้านบน Facebook เนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยก็โต้ตอบเองได้อะไรเงี้ย การที่เขามาใช้Page365เพื่อจัดการมันดีขึ้นยังไงฮะ
ครับอย่างแรกเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าสำหรับร้านค้าใหญ่ๆเนี่ยเหตุผลชัดเจนอยู่แล้วว่าเนื่องจากว่าถ้าทำเองเนี่ยเสียเวลามากแต่ร้านเล็กๆเนี่ยใช้เราก็มีประโยชน์นะครับในแง่ที่หนึ่งคือคนซื้อเนี่ยบางทียังไม่มีความไว้ใจ
อืม ครับ ครับ
แต่พอเรามาใช้ระบบที่เป็นPage365ใช่ไหมครับเราก็มีเหมือนกับมีแบบฟอร์มมาตรฐานให้
อ
มีรายืการสินค้าชัดเจนมียอดโอนชัดเจนนะครับคนืซื้อเองก็มั่นใจว่าร้านค้าเนี่ยจะสามารถส่งสินค้าได้ตามเวลา
ม อ ม